สุดยอดมากทีเดียวนะครับแต่ละคนเมื่อกี้เจอหลังเวทีว่าน่ารักแล้วด้านหน้าเวทีเต็มพลังยิ่งกว่านะครับถ้างั้นเรามาถามกันดีกว่าว่า The Star ทั้ง 8 คนเนี่ยมีวิธีการในการดูแลลดโลกร้อนยังไงบ้างเริ่มจากเกรซเลยนะครับ
อย่างเกณฑ์นี้นะคะก็
ครับ
เวลาใครจะไปไหนด้วยอะไรเงี้ยแบบไปทางเดียวกัน
ครับ
ก็อย่างบ้านเกสวันนี้มากัน
มากันกี่คนครับ มากัน
3 คนค่ะ
3 คนเนี่ย
ใช่ค่ะก็นั่งรถเก๋งมาด้วยกัน
เหลือถ้าเกิดว่านับนิ้วขนาดนี้พี่นกว่า
นับซะเยอะเชียว
ไม่ค่ะนับทีละ3 คนเลยนะพื้นที่แล้วใช่ค่ะใช่
นั่งรถบรรทุกมาดีกว่า ทีละ 3 คนนะครับอ๋อจีบทีเดียว3คนเลยนะครับใครชอบวิธีของเกรซขอเสียงหน่อย
ใช่
กดดันละคนต่อไปเนี่ยจะต้องจัดการนะครับให้วิธีที่แหวกแนวเราไปฝั่งนู้นก่อนดีกว่านะครับมาเชิญครับสลับฝั่งกันนะครับจะได้มีวิธีคิด
เอาต้อง กลับผมก่อนนะครับพอได้ครับนะ
ใช่ครับ ครับเยี่ยม
วิธีลดโลกร้อน
น้องๆมีวิธียังไงบ้างครับ
ก็วิธีผมนะครับผมก็คือเปิดแอร์นะครับ25 องศานะครับผมเฉพาะเวลาตอนที่เราคิดว่าร้อนจริงๆนะครับผมถึงจะเปิดใช่ครับ
ครับ อ๋อ จะเปิดเฉพาะร้อนจริงๆเช่นตอนไหนที่ร้อนจริงๆนะครับ
ร้อนจริงๆถึงจะเปิดครับผม ตอนนอนครับ
ตอนนี้ป่ะ ว้า ตอนนอนที่ร้อนจริง
ใช่มันจะนอนไม่หลับไงครับเปิดแป๊บเดียวก็พอครับผมใช่ครับ
ครับ ครับ แล้วพอตกกลางคืนก็ตื่นขึ้นมาปิดแล้วก็หลับต่อประมาณนั้นใช่ไหมครับ
เราก็เปิดหน้าต่างเปิดพัดลมแทนนี่ครับ
ยอดเยี่ยมมากนะครับใครชอบวิธีของผู้ขอเสียงหน่อย
ครับผม
สูสีกันมากวิธีแต่ละคนแล้วเมย์นะครับมีวิธียังไงบ้างครับ
ของเมย์ค่ะส่วนใหญ่เมย์จะใช้ถุงผ้าอยู่แล้วค่ะ
ครับ
เพื่อไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกต่อ
อ๋อลดขยะไปในตัวใช่ไหมครับ
แล้วก็ ลดเงินด้วยค่ะประหยัดเงิน
โอ้โห แล้วตอนนี้มีถุงผ้าของตัวเองหรือยังครับ
โอ้มีหลายใบเลยค่ะ
ประมาณกี่ใบดีครับ300กว่าใบนับนิ้วอีกแล้วเริ่มนับนิ้วมีประมาณสัก
ปรากฏนับเยอะเหมือนหนูได้ 3
ก็ 4-5 ใบค่ะ
นับได้ 45ใบถือว่าเยอะมากนะครับ
50แล้วกัน
50ใบนะครับ
ตัดศูนย์
ดีมากใครชอบวิธีของเมย์ขอเสียงหน่อย สูสีกันมากคราวนี้กดดันแล้วนะครับจุ๊กจิ้งเหรอครับเป็นยังไงครับมีวิธีไหนครับ
ครับ สำหรับวิธีของจิ้งคือ
ครับ
จิ้งจะเป็นคนชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้ว แล้วก็
ครับ
ที่บ้านของจิ้งคือจิ้งเป็นเด็กต่างจังหวัดอยู่แล้วไงครับ มันจะผูกพันกับต้นไม้อยู่แล้ว
อ่าฮะ
เพราะว่าแบบ
ครับ
นี่แหละครับเป็นวิธีลดโลกร้อนของจริงครับผม
ปลูกต้นไม้นะครับ
ครับผม
แล้วจิ้งชอบปลูกต้นอะไรมากที่สุดครับ
ต้นรักครับผม
ว้า โอ้มุกนี้ยังกล้าเล่นกันอีกนะ
ครับผม
ใครชอบวิธีของจิ้งขอเสียงหน่อย โอ้เจเจกดดันไหมครับตอนนี้กดดันนะครับ
กดดันอยู่ครับผม
กดดันมากวิธีในการลดโลกร้อนทำยังไงดีครับ
วิธีของผมนี่ไม่ยากครับผมใครขับรถก็ขับอย่าเกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
ขับช้าๆ
ขับยังเกิน 80 โอ้โห
slow life ไม่ต้องรีบ ครับผม
ยอดเยี่ยมมากใครชอบวิธีเจเจขอเสียงหน่อย โอ้คนต่อไปเนี่ยจะเอามาลัยมาให้พี่นกก่อนก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับได้แบงค์ประมาณแบงค์เท่าไหร่ครับ20หรือแบงค์พันครับ
ก็สีเขียวจะได้เข้ากับทีมงานค่ะ
โอ้ ดีมาก งั้นวันหลังเราเปลี่ยนทีมงานเป็นสีเทา ดีกว่านะครับจะได้เป็นแบงค์ใบละพันนะครับหญิงครับมีวิธียังไงในการลดโลกร้อนบ้างครับ
ก็ ถ้าเกิดว่าไปที่ไหนใกล้ๆอะค่ะก็ขี่จักรยานแทนที่จะขับรถอะค่ะ
ครับ อ๋อคือปั่นจักรยานไปแทนใช่ไหมครับ
ใช่
วิธีของหญิงใครโดนใจบ้างขอเสียงหน่อย สรุปคือกดดันมาก เอกครับรองสุดท้ายกดดันไหมครับ
ชิวๆครับสบาย
สบายเหรอ
สบายครับ
มั่นใจเหรองั้นสำหรับพิเศษสำหรับเอกเราให้บอก2วิธีเลยแล้วกันนะครับเย้เชิญนะครับ
มั่นใจมาก ก็ วิธีแรกนะครับก็แก้ผ้านอนนะครับเราไม่ต้องเปิดแอร์
ครับ
ใส่เสื้อผ้าน้อย
ใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นครับผม
ใส่เสื้อผ้า
ใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้น
ครับผมจะได้ไม่ต้องเปลืองแอร์กันนะครับ
อ๋อ ครับคือนุ่งน้อยห่มน้อยนอนใช่ไหมครับนุ่งน้อยห่มน้อยที่ว่าคืออะไรครับใส่ชุดยังไงนอนดีครับ
ครับ ไม่ก็ชุดธรรมดาชุดบางๆไม่มีอะไรครับพี่
ชุดบางๆนะครับ
อย่าคิดไปตรงนั้นฮะ
อ๋อชุดบางๆก็เอาไปแบบผ้ามุ้งนะครับมาคลุมตัวไว้นะครับอันนั้นบางสนใจวิธีแรกแล้ววิธีที่สองครับ
ก็วิธีที่สองอันนี้มีสาระนะครับก็พยายามเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าครับพี่ที่มีฉลากเบอร์ 5มันช่วยพี่ประหยัดไฟได้แล้วก็ช่วยพี่ประหยัดเงินด้วย
ครับ ครับ โอ้โห สุดยอดมากใครชอบวิธีของเอกขอเสียงหน่อย คนสุดท้ายกดดันสุดแล้วนะครับมาตั้งครับ มีวิธีไหนครับ
ก็สำหรับตังเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยเราก็ถอดปลั๊ก
ครับ
ถอดให้หมดเลยตู้เย็นก็ถอดไม่ได้ตู้เย็นไม่ได้
ถอดทั้งหมดเลย ตู้เย็นไม่ได้ ตู้เย็นของที่แช่ไว้มันจะเน่าแทนนะครับ
ค่ะก็อะไรที่ไม่ใช้อย่างแบบสวิตช์ไฟหรืออะไรเงี้ยก็ปิดอะไร
ครับ ปิดถอดหมดเลย
ใช่ถอดหมดเลยค่ะ
โอ้ดีมากไหนๆก็ไหนๆแล้วคนสุดท้ายต้องบอกอีกวิธีหนึ่งครับ เอาละสิกดดัน
อะไรนะอ๋อ
เอาแล้ว
เสื้อสีดำคนนั้นอยากตอบเมื่อกี้
อยากตอบ
เขาบอกว่ายกมือ
อ๋อเหรอต
ใช่คนนั้น
กลงน้องถามว่าถามเขาบ้างหรือยังว่าจะให้เขาตอบเนี่ยนะครับ
ล้อเล่นค่ะล้อเล่นอีกวิธีหนึ่งสำหรับตังก็
ครับ
เดี๋ยวกันคิดไม่อย่าง
นั่นแหละวิธีดีมากใครชอบวิธีของตั้งขอเสียงหน่อย วิธีที่ดีที่สุดก็คือการไม่บอกไม่พูดประหยัดพลังงานนั่นเองใช่ไหมครับสุดยอดมากนะครับวิธีนี้พี่นกก็ชอบนะครับใครชอบวิธีของ
นั่นแหละค่ะวิธีที่สอง ใช่
The Star ทั้ง8ขอเสียงหน่อย ตัดสินไม่ได้เลยเพราะว่าแต่ละคนมีวิธีในการลดโลกร้อนดีมากๆถ้างั้นตอนนี้มาตังจะเป็นตัวแทนของพวกเราในการมอบหนึ่งวิธีในการลดโลกร้อนนะครับก็คือการมอบจักรยาน
ค่ะ เย้โอเคค่ะ
เย้ใครอยากได้จักรยานจากมาตังขอเสียงหน่อย
เสียงดังๆหน่อยเร็วให้น้องหน่อยครับ
โอ้โตโยต้าและสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยมอบให้นะครับตอนนี้เชิญมาตังจับขึ้นมาหนึ่งรางวัลนะครับและผู้โชคดี ได้แก่แต่นแต่นแต่นแต่ละแต่นแต่น ได้แก่ ต้องอยู่ในงานด้วยนะครับโอ้โหมาตังครับตกลงวันนี้จัดการกวนกายศาสตร์หรือจับฉลากกันดีนะครับได้มาแล้วหนึ่งรายชื่อได้แก่คุณอนงสิริชนังกูลอยู่ไหมครับ คุณอนงสิริชนังกูลอยู่ไหมครับ ไม่อยู่เรานับอย่างรวดเร็วนะครับคุณอนงสิริชนังกูลนับหนึ่ง คุณอนงศิริชนกุลนับ2คุณอนงศิริชนกุลนับ3
ถ้าตัดสินไปค่ะ
โอ้เหมือนกับกำลังต่อยมวยอยู่แล้วก็นับตอนที่แพ้น็อกไปนะครับผู้โชคดีได้แก่คุณณประพัฒน์หรือคุณเบสนะครับอยู่ไหมครับคุณณประพัฒน์หรือคุณเบสคุณณประพัฒน์คุณเบสนับ1คุณณประพัฒน์นับ2คุณณประพัฒน์นับ3อีกหนึ่งรอบนะครับถ้า5ครั้งไม่อยู่เราจะสมทบไว้จับรอบสุดท้ายเลยนะครับผู้โชคดีได้แก่คุณธนวรรณรัตนวงศ์กุลอยู่ไหมครับ คุณธนวรรณรัตนวงศ์กุลถ้าอยู่มาเลยนะครับ อยู่ไหมครับอยู่ด้านไหนครับ
อยู่ข้างบนค่ะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเอาเชิญเลยครับวิ่งลงมาเลยครับ
กำลังวิ่งลงมา อ๋อวิ่งมาแล้ว
กระโดดลงมาเลยครับ
แสดงความยินดี
อย่าโดด
กำลังวิ่งมาต้องนับไหมครับ
อย่าโดด อย่าโดดในระหว่างที่ผู้โชคดีกำลังวิ่งลงมาให้แต่ละคนฝากผลงานสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับเริ่มจากมาตังก่อนเลยครับ
ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้มีซิงเกิลแรกของตัวเองนะชื่อเพลงว่าอัศจรรย์ของหัวใจค่ะก็ตอนนี้มี MV ให้ทุกคนได้ติดตามกันแล้วยังไงก็ฝากติดตาม MV และก็เพลงของมาตังด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้เป็นมาตังอยู่ไหนขอเสียงหน่อย เชิญแรกครับ
ค่ะก็เพลงคนเจ้าชู้นะคะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ iTunes แล้วก็ KKBOX นะคะแล้วก็ดอกจัน 123 5009 แล้วกดโทรออกนะจ๊ะแล้วก็ติดตาม MV ได้ใน ต้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะหรือว่าอาจจะก่อนนั้นหรืออาจจะหลังนั้นนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามชมกันต่อไปนะจ๊ะ
ขอเสียงแฟนๆของเรสหน่อย
ค่ะ
ไม่ครับ
ผู้โชคดีกำลัง
ฝากผลงานสักเล็กน้อยผู้โชคดีวิ่งลงมาแล้วหลงทางนะครับ
เพิ่งโดดมาเมื่อกี้ค่ะ
โดดลงมานะครับเมย์เชิญเลยครับ
ของเมย์ก็ต้องรอติดตามต่อไปนะคะฝากติดตามต่อไปเลย ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
อ๋อเดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับขอเสียงแฟนๆของเมย์หน่อย และต่อไปครับเชิญเลยครับเจเจครับฝากผลงานสักเล็กน้อยครับ
ของผมตอนนี้ก็ยังรอผลงานในอนาคตอยู่นะครับก็ฝากติดตาม
ครับ
IG นะครับ JAYYEY ครับผม
โอ้ สุดยอดมากเอครับเชิญครับ
ก็พยายามพัฒนาตัวเองอยู่ครับจะได้มีผลงานดีๆฝากทุกคน
ครับ ครับ
ถ้าอยากติดตามก็ติดตาม IG ของ The Star Update ไปก่อนครับเราก็อัพเรื่อยๆครับ
อ๋อ แล้วไอจีส่วนตัวล่ะครับ
ก็ธนาโชติแล้วก็ตัวเคครับ
ธนาโชติแล้วก็ตัวเคนะครับอันนี้จำง่ายมากนะครับไปสะกดเอาเองนะครับถ้าสะกดถูกจะเจอนะครับ
ครับผม
ต่อไปหญิงครับ
ค่ะก็ฝากเพลงด้วยนะคะไม่ใช่ก็คือไม่รักค่ะ เก่งมากก็ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน123 5009แล้วกดโทรออกค่ะ ก็ตอนนี้ก็มี MV แล้วค่ะถ่ายทำเสร็จแล้วแล้วก็ปลายเดือนมิถุนายนนี้ได้ชมกันแน่นอนค่ะ
ต่อไปครับจิ้นครับ
ครับก็อยู่ในช่วงฝึกฝนและพัฒนาตัวเองอยู่ครับผมยังไงก็ช่วยฝากติดต
ครับ
มผลงานของพวกเราทั้ง8คนแล้วก็ตอนนี้ฝากผลงานของพี่ๆน้องๆทั้ง3คนด้วยครับผม
ครับจิ้งมี IG ส่วนตัวไหมครับ
IG จุ๊กจิ้ง _JJ ครับ
โอเคขอเสียงหน่อยแฟนจุ๊กจิ้ง และต่อไปเฮียปู้ของน้องๆครับ
ก็ผลงานก็ รอลุ้นๆกันในเดือนนี้นะครับผมก็ลองดูนะครับผมว่าจะได้ผลงานอะไรนะครับผม ก็อย่าลืมติดตาม <laughs> IG ผมด้วยนะครับผมปูกิติพงศ์11นะครับขอบคุณครับ
โอ้ และสำหรับน้องอนบนี่นะครับ IG ของน้องอนบก็คือ ANNOPK ไม่มีใครถามเลยนะครับถ้างั้นเข้าเรื่องของเราดีกว่าผู้โชคดีลงมาแล้วครับปรบมือต้อนรับผู้โชคดีของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นตัวแทนมอบให้นะครับสำหรับจักรยานคันนี้น้องๆขอมาลายล้อมกันหน่อยนะครับมาถ่ายภาพกับผู้โชคดีของเรานะครับลายล้อมกันเอาพวกเราขอเสียงเฮกับเจ้าของจักรยานหน่อย เป็นไงครับเดอะสตาร์